ครับสวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพครับพวกผมมาจากกลุ่ม เจ็ด นะครับผมมารายงานความคืบหน้ากลุ่มโปรเจกต์ SolidWorks นะครับผมซึ่งประกอบไปด้วยนะครับผม ครับนาย tanachat srithongtim นะครับ รหัส ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองศูนย์สามแปด นะครับ
ดิฉันนางสาวณัฐวรรณ จำนงเรือง รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าค่ะ
ผมนะครับ นายธนโชติ วรรณโอทองนะครับ รหัส ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองหนึ่งศูนย์สามหนึ่งนะครับ
ครับผมสำหรับชิ้นงานที่เราทำนะผมจะเป็นชิ้นงานประยุกต์ที่ใช้กันในรถยนต์ Formula Student นะครับผมซึ่งพวกผมทำกันอยู่นะครับผมก็จะเป็นชิ้นงานอุปกรณ์ที่เรียกว่า Paddle Box นะครับผมเป็นชุดอุปกรณ์ที่ประกอบไปด้วยแป้นเหยียบคันเร่งครับผมแป้นเหยียบเบรกแล้วก็แป้นเหยียบคลัตช์นะครับผมซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยโดยรวมแล้วมีถึงประมาณ สามสิบ กว่าชิ้นด้วยกันนะครับผมซึ่งลักษณะของงานสวมพิกัดงานสวมหมดในชิ้นงานชิ้นนี้จะเป็นงานสวมพอดีทั้งหมดเลยนะครับผมรวมถึง part มาตรฐานเช่นแบริ่งแล้วก็สกรูทั่วไปจะเป็นงานสวมพอดีทั้งหมดนะครับแล้วก็พื้นผิวนะครับผมจะเป็นผิวที่ค่อนข้างจะหยาบนะผมไม่ใช่ผิวละเอียดมากเพราะว่าเป็นงานที่ไม่ต้องใส่ใจความสวยงามแล้วก็ไม่มีผลกับ stress concentration ที่ผิวมากนักนะครับผมแล้วก็ลักษณะการเคลื่อนไหวเนี่ยจะเคลื่อนไหวแบบคานงัดคานดีดนะครับผมโดยที่เมื่อเราออกเอ่อออกแรงเหยียบนะครับผมบริเวณ paddle นะครับผม คานนี้ก็จะเป็นคานส่งกำลังโดยมีจุดเป็น pin ตรงนี้ครับเป็นจุดหมุนแล้วก็ pin ตัวนี้ก็จะส่งให้แม่ปั๊มนะครับผมดันน้ำมันไปที่แม่ปั๊มคลัตช์และแม่ปั๊มเบรกต่อไปนะครับผมโดยที่ส่วนพิเศษของเราคือแม่ปั๊มคลัตช์เนี่ยจะแบ่งเป็นสองระบบคือมีระบบเอ่อล้อหน้าครับผมเป็นแม่ปั๊มตัวหนึ่งและล้อหลังเป็นแม่ปั๊มตัวหนึ่งแยกกันนะครับผมโดยที่มีแท่งตัวนี้ครับเป็นแท่งที่เห็นในภาพสเก็ตจะเป็นแท่ง balance bar ผมเป็นตัวปรับ แรงเบรกระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังนะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นลักษณะรับแรงจะเป็นลักษณะรับแรงแบบ point load นะครับผมก็เป็นหลักชิ้นงานประมาณนี้ภาพสเก็ตคร่าวๆครับผม ครับแล้วก็โดยส่วนใหญ่ครับผมของเราจะทำจากวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับผมเป็นเกรด เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ผมแต่ว่าตัวฐานจะทำจาก carbon steel นะครับ หนึ่งศูนย์สองสาม นะครับผมแล้วก็ตัว support บางจุดนะครับผมอาจจะเป็นเหล็ก เอส ที สามสิบเจ็ด นะครับผมบางทีเพราะในที่นี้ไม่ได้เขียนให้ดูนะครับผมก็จะ เอ่อส่ง อีกทีในรายงานฉบับสมบูรณ์นะครับผมก็ขอจบการรายงานทั้งหมดเพียงเท่านี้นะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ